สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ครับผลสำรวจของรัฐ มุนเซนโพที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 พบว่าประชาชนชาวสหรัฐมีทัศนคติต่อ FBI แตกแยกกันอย่างรุนแรงโดยผู้ตอบแบบสอบถาม 44% บอกว่าปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นบ้านพักในฟลอริดาของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อเร็วๆนี้ทำให้พวกเขาสูญเสียความมั่นใจที่มีต่อ FBI อย่างไรก็ตามมี 29% ที่ระบุว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีแค่เพิ่มความเชื่อมั่นของพวกเขาที่มีต่อ FBI ส่วนอีก 23% บอกว่าพวกเขามีมุมมองต่อ FBI ไม่ต่างจากเดิมมากนัก เมื่อสอบถามเกี่ยวกับความคิดเห็นก่อนหน้านี้ของโรเจอร์สโตนอดีตที่ปรึกษาของโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าพวกอันธพาลทางการเมืองที่อยู่เบื้องบนของ FBI กำลังใช้หน่วยงานแห่งนี้เป็นเกสตาโปหรือว่าตำรวจลับยุคนาซีส่วนตัวของประธานาธิบดีโจไบเดนผลปรากฏว่ามี 53% ที่เห็นด้วยในนั้นมีถึง 34% ที่บอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งที่บอกว่าทางด้านในส่วนของ FBI นั้นเนี่ยครับทำงานให้กับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนตัวเลข 53% ที่ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมากจากระดับ 46% ของเดือนธันวาคมปี 2564 ส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับคำจำกัดความของสโตนอยู่ที่ 36% เพราะหากแยกความคิดเห็นออกเป็นรายพรรคพบว่ามีผู้ตอบแบบสอบถามชาวรีพับลิกัน 76% และชาวเดโมแครต 37% ที่เห็นด้วยกับคำตราหน้าเกสตาโปของ FBI จากคำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นบ้านพักในฟลอริดาของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2565 มีแก่นกลางอยู่ที่การค้นหาเอกสารลับบางอย่างที่อ้างว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ส่งคืนหลังจากออกจากทำเนียบขาวในปี 2020 บางส่วนในนั้นก็ว่ากันว่าเป็นเอกสารลับสุดยอดและน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ ตามรายงานที่มีการเผยแพร่นั้น FBI ยึดเอกสารลับ 11 ชุดจากบ้านพักของโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าสิ่งที่ค้นพบในปฏิบัติการตรวจค้นนั้นคืออะไรกันแน่ในขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานนะครับอ้างแหล่งข่าวไม่พึงประสงค์ก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการกลั่นกรองเอกสารที่ยึดมาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็กล่าวหาว่าการปฏิบัติการของ FBI เป็นการปฏิบัติการจู่โจมทางการเมืองโดยบอกว่าหน่วยงานแห่งนี้ขโมยพาสปอร์ตและเอกสิทธิ์ทางกฎหมายของเขาไปด้วยพวกเขารู้ดีว่าไม่ควรเอาไปแม้นับตั้งแต่นั้นได้มีการคืนพาสปอร์ตมาแล้วแต่ทนายความของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เผยว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้สังเกตการการตรวจค้นบ้านพักของโดนัลด์ทรัมป์และแฉว่าเจ้าหน้าที่ FBI สั่งให้ปิดกล้องวงจรปิดระหว่างการทำการตรวจค้นด้วยนี่แหละครับตอนนี้ก็เลยทำให้ทางด้านในส่วนของผู้ตอบแบบสอบถามในสหรัฐอเมริกาเกินครึ่งนั้นเนี่ยมองว่าสำนักงานสอบสวน FBI เป็นเกสตาโปหรือว่าเป็นตำรวจลับยุคนาซี ซึ่งทำงานให้กับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนสะท้อนว่าคนอเมริกันนั้นมีมุมมองแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมากขึ้นนะครับต่อปฏิบัติการไล่ล่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของหน่วยงานบังคับกฎหมายของรัฐบาลกลางแห่งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เองนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกนี้เป็นข้ารับใช้ของ โจไบเดนแล้วก็กระทำต่อเขานั้นเป็นการกระทำทางการเมืองไม่ได้มีแรงจูงใจอย่างอื่นแต่เพราะมีแรงจูงใจทางการเมืองก็เลยทำให้พวกเขานั้นเนี่ยครับได้รับ การตอบสนองจาก FBI ที่ไม่เหมาะสมนักครับ